สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะคือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้องก็คือสูตรแลนสูตรวิ่งนั่นเองนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบ ก็รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิป สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่าทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเรามาดูนะคะ ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ห้าก่อนเนาะพี่น้องว่าเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องวันที่ห้าหลุดหมดทั้งเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนช่วงไหนหลุดก็หยุดก่อนนะคะพี่น้องคะใจก็คำนวณเหมือนเดิมเพราะว่า ใจก็เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็สังเกตเอาว่าช่วงไหนหยุดช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ก็หยุดก่อนนะคะพี่น้องคะเบิ้งได้แต่ว่าก็อยากให้หยุดเนาะพี่น้องมันเข้าเป็นช่วงแล้วก็หลุดเป็นช่วงนะคะทุกท่าน วันที่ห้าจะให้ศูนย์และเก้ามาสี่ เจ็ด แปด สาม เจ็ดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันยังหลุดนะคะพี่น้องคะเอาหนึ่งกับหกก็หลุด มาลุ้นต่อวันที่หกนะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบให้ผ่านนะคะช่วงไหนหลุดก็ หยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อสังเกตพิจารณาได้นะคะ วันที่หกนะคะจากที่ใจคำนวณมาได้ใจได้อยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะแปด สอง แปด สี่ แปด สาม แปด เจ็ด เจ็ดนะคะ เจ็ด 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 สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สองไม่ได้จับให้ทุกคนดูเลขเด่นประจำวันนะคะถ้าชอบก็ตามได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันหลายคู่พี่น้องวันนี้นะคะใจชอบแปดเอ่อ คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนอยู่ที่แปด เจ็ด เจ็ด แปดใจขอชอบเพิ่มหนึ่งคู่ใจมักเจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะคะพี่น้องคะ พี่น้องมักก็ตามใจได้นะคะเจ็ด สอง สอง เจ็ดเป็นเลขเด่นประจำวันถ้า เอฟ ซี ชอบก็ แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อเลขเด่นประจำวันคือเลขสองและเลขเจ็ดนะคะเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะคะทุกคน สำหรับสองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ พี่น้องขาค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันหมันสุขหูสุขค้นค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ